เอา
ความเยือก
มันไม่ได้
เย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้
เอา สอง สาม
กำลังหวาดกลัวอีหยัง
สี่ ห้า ไป
ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้า ไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได้
ดูหม้อทาบาครับ เพราะลูกสาวเขาอยากเบิ่งหนังสัปเหร่อ ก็เลยพามาเบิ่ง ให้เขาเบิ่งน่ะ เจ้าของบ่ได้เบิ่งดอก แค่นี้แหละครับ สวัสดี